หากว่าใครนะครับอยากรับชมคลิปวิดีโอนะครับที่ผมนะฮะไปตามล่าหาสมบัติในพื้นที่กว้าง100ไร่ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับนั่งเล่าเรื่องนะครับและวันนี้เราอยู่ใน Google Map กันครับโดย Google Map ในวันนี้นะครับเราจะไปที่สุสานนะครับมาธาหรือโบสถ์มาธานั่นเองซึ่งเป็นสถานที่นะครับที่น่ากลัวและชวนขนหัวลุกมากๆแต่ครั้งนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงไปใน Google Map ด้วยตนเองนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ถูกลบออกไปจาก Google แล้วดังนั้นนะครับผมจะนำเรื่องเล่าและก็มีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ Google Map จับภาพเอาไว้ได้ในสถานที่แห่งนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโดยสถานที่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาที่เท็กซัสนั่นเองโดยภาพที่น่ากลัวและก็ส่งผลให้สถานที่แห่งนี้ดังมากๆนะครับนั่นก็คือภาพภาพนี้นั่นเองครับเป็นภาพที่มีใบหน้าของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับแอบชะเง้อหน้าออกมาจากหลังต้นไม้โดยภาพภาพนี้นะครับทำให้เกิดชื่อเสียงโด่งดังมากกับสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่มีใครเข้าไปย่างกายสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะว่ามันคือสุสานนั่นเองหลังจากภาพนี้เผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วก็ยังมีคนตาดีครับว่ายังเห็นว่าภาพภาพนี้ไม่ได้มีแค่ใบหน้าปริศนาที่โผล่ออกมาจากต้นไม้ครับคือด้านหลังเขาบอกว่านั่นคือซาตานนั่นเองตรงวงกลมสีแดงที่ผมวงเอาไว้นะครับเขาบอกว่าตรงนั้นคือซาตานที่อยู่ในผ้าคลุมสีดำยาวโดยคนที่เขากล่าวอ้างว่านั่นคือซาตานได้บอกเอาไว้ว่าบริเวณนั้นไม่ได้มีแท่นหินหรือมีต้นไม้แบบเดียวกับในภาพเขาเลยเชื่อว่ามันคือซาตานหรือดวงวิญญาณที่อยู่แถวนี้นั่นเองและสุสานแห่งนี้ก็ยังมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าที่เขาบอกกันว่าจะเจอแม่ลูกอ่อนเดินไปเดินมาบริเวณแถวนี้อยู่บ่อยครั้งหรือแม้กระทั่งมักจะพบเจอนะครับชายหนุ่มสองคนมานั่งปาร์ตี้บริเวณสุสานซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับใครจะมานั่งปาร์ตี้บริเวณสุสานและก็ยังมีคนเคยเห็นชายสองคนนั้นนั่งปาร์ตี้และก็ถ่ายรูปเอาไว้ได้ด้วยครับนั่นก็คือรูปภาพที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับและสุสานแห่งนี้ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายนะครับไม่ใช่แค่ว่าในปัจจุบันนะครับแต่มีเรื่องเล่าครั้งแรกตั้งแต่ในปี 1830 หรือประมาณ 192 ปีที่แล้วโดยชาวบ้านและไกด์ในสมัยก่อนต้องตั้งชื่อถนนที่ตัดผ่านบริเวณสุสานแห่งนี้ว่า Demon Road หรือว่าถนนแห่งดวงวิญญาณนั่นเองและยังมีเรื่องเล่าอีกนะครับว่าเมื่อวันฮาโลวีนมาถึงบริเวณถนนแถวนั้นจะมีรอยเท้าและรอยมือปริศนาเป็นจำนวนมากจนในวันฮาโลวีนเขาจะไม่ให้ใครเข้าไปบริเวณแถวนั้นเลยแม้แต่คนเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเป็น Google Map เกี่ยวกับสุสานและเรื่องเล่าที่พบเจอได้โดย Google Map ครับถ้าหากว่าสถานที่แห่งนี้ยังมีอยู่ก็อาจจะกลับไปดูได้แต่เท่าที่ผมหามาไม่มีเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝากช่อง Postman ด้วยนะครับจะอัพเป็นคอนเทนต์วาไรตี้ไว้ที่ช่องนั้นก็กลับไปดูได้เพราะลงไปหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ